สวัสดีครับ ขอนำเสนอพระท่ากระดาน กรุศรีสวัสดิ์ อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี เป็นพระเนื้อชินตะกั่ว มีพุทธคุณทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัย และคงกระพันชาตรี องค์ที่สอง พระหลวงพ่อโบ้ย วัดมะนาว จังหวัดสุพรรณบุรี มีพุทธคุณทางด้านคงกระพันชาตรี